บายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดีจ้ามิวกี้สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
เออเก่งมิวกี้ชิมาเห็ดยังลูกมื้อนี้
มิวกี้ที่มาเป็น
มิวกี้ชิมาเป็นหยัง มื้อนี้ออกมา
นี่
นายามแรง
มิวกี้ข้าวก็มา
ดอกไม้งามบ่มิวกี้ มาสุดก่อนมันบ่ทันได้เป็นดอกมาสุดนี่กำลังเริ่มเป็นแต่ยังบ่ได้เป็นลายพี่น้อง ฮะเด้เดี๋ยวมันลายอยู่ มื้อนี้ก็เป็นวันพระเนี่ยก็สิเก็บเมื่อไหว้พระเนาะ ก็สิออกมาแต่เช้าก็ แดดรีรอก็เลยบ่ได้ออกมา
เอาเอง
นานเป็นเดือนแล้วบ่ได้
เอาเองนะ
เข้าป่าทำไม
เอาเอง
มื้อนี้ออกมาตอนค่ำก็เลยบ่ได้เข้าคือเก่าพี่น้องเลย
เอาเอง
เกือบเดือนแล้วค่ะบ่ได้มานานละ มามาเก็บเอาดอกดาวเฮืองก่อน
นะ
ไปไหว้พระหาเอามีตัดตัดย้อนย้อนเอาทางผุดน้ำเนาะสิเก็บแต่มองเดียวมันก็สี แปลนโพดมันสิกิไล่นะ มากับมิวกี้ มิวกี้ก็ฮ้อนเหือแต่เหือแตน บรรยากาศคือแบบบ่ได้มาเฮิงแห้งบ่ได้มานานนี่ อ้าวก็มาหุงฮักได้ลูก
แม่วิกี้ทำก็มาหุ้ม
อืม ข้างหน้าก็ยังดอกบ่ค่อยลายอันนี้มันจะดอกก่อนหมด มะหุงกกนี่ก็ มันก้น กกมันก้นมันบวมน้ำฝนตกลิ้นมันหันก้นแล้วก็พอเพิ่นเอาไม้ค้ำไว้ผัดฮักมองนี่อีกพี่น้อง ฮักมองนี่ฮักเข่งอีกเพราะหมากมันดกแหงเนาะ
แม่
หลังจากค้ำไว้ผัดว่าฮักเอง
แม่ตาหาวันนี้
พอมันก็เลยตัดให้มันเพียงมันโป่งใหม่บ่ได้ลิ้นบ่ลิ้นได้ ดกได้ลูก
จะหาเลย
นี่มักหุงคู่
จะหาดิน
จะไปขุดเอาหัวขาหัวคิงพอมาดิ คือดีแล้วมันจีกันโพดมันเลยหมากบ่ใหญ่เด้มันดกโพด
โอ้ยมากน้อย
ต้มคุมมาขวัดจิโร่ได้มีกี่น้ำด้วยลูก นี่กกตัวนี้ พาชมบรรยากาศรอบๆเทียงนาก่อนจังสิเก็บ ดอกไม้ นี่ ดก เขียบก็คืออย่างที่เห็น คำมันโบแมงนี่มันซุกห่วงไปแล้วปันตรง มังอึกา จะไปหูดใบหัวสิไข่เด้อ มังอึกามันบ่เกี่ยวกับว่าติดขี้ดินเนาะบ่ติดมันก็เน่าเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ ข้างหรือเทิงต้นไม้ก็ยังเน่า อย่าไปทอนหัวผักบัวหัวใหญ่ได้ หัวบัวเขาก็ปลูกนี่
แม่จะปลูก
บ่บ่ปลูกก็จ้ะมัน มันป่งห้างกับพจิทอนขึ้นมาได้เครือบังเออ ปีนี้มักบวบบ่ค่อยลายคือปีแต่เก่าพี่น้องเด้ เครือเดียวอยู่หันกำลังเริ่มเป็นดอก เครือมืออื้อก็สุดก่อน ยังบ่ทันลามเครือใหญ่สำนี่ คือว่าแล้ว ผ่านไปเกือบเดือนเลยที่ค่อย บ่ได้มามาบัดนี้มันก็ต่างหูต่างตาไปหลาย ก็สิมีย้อนบักบวบในปนกัน เครือบักอื้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่าไปผ่าเอาบักหญ้าได้มิวกี้
มาอื้อ แม่มาอื้อ
เออเออแม่น
แม่จะมามา
อย่าเข้าไปเหยียบมันมีหมากมันติมิวกี้ทวงนะ
นี่มาอื้อบ้า ได้ปะ
เอ้ยหมักหญ้าเต็มหมดแล้วส่งนะนี่หมักหญ้า
ป้านางงานจะบ่ถูก
บ่ปิดเด้อหมักนาวอยู่เฮือนมีอยู่เด้อ บ่ปิดมันได้ลูก หมักนาวบ่ดกปีนี้
หัวเงา
ใหญ่พอตำหมดแล้วหั่นแต่บ่ดก
นามาเดียว
เออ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  เอ้ยหมักหญ้าหมักหญ้า
มาน้าตัวน้อย
เอ
มาน้าตัวน้อย
อ จะไปผ่าเอาหมักหญ้ากว่ามิวกี้
แม่มาน้าตัวน้อย
เออเออเออหมักนาวน้อยหั่นแหละ กกดอกไม้ก็มีหลายชนิดปนกัน แต่สีเหลืองสิบ่เก็บมันดอกสีเหลืองมันบ่หลาย ส่วนมากมีแต่สีนี่หลายกว่าสีเหลืองคือว่ามีต้นเดียว เล่นก็ไก่เว้ยเห็ด เล่นมีแต่หมากดิบ ว่าสิพากันมามื้อเช้านี่ว่าสิไปหาหน่อไม้ก็
หา
บ่ได้มาซ้ำเนาะ
หาแล้ว หาแล้ว หาแล้วก็หมาข้าว
ไปไปเก็บดอกไม้บัดนี้
นี่ก็เออกันนี่
อืม อย่าเข้าเด้อยันมีแตนยามนี่มีแต่หางแตน
เดี๋ยวบูแจม
อืม เป็นป่าอยู่ คือมันมีต้นสิเพราะยามมันแห้งในมันคูมันนี่ฮอดยามเดือนห้าเดือนหกฝนตก มาใส่มันก็เกิด เกิดตั้งแต่ยามฝนตกใหม่พวกนี้นี่เป็นดอก เกี่ยวเข่าจังหน่อยมันแห้งดอกลายหุ่ง นี่สีเหลืองนี่สีบ่ได้เอาลายดอก เอาสักสองสามคู่ ว่าสีเหลืองนี่มันบ่ค่อยลาย มีแต่สีอันนี้ลายกว่า นี่ งามก็ดึงดอกไม้งามงาม อุตส่าห์ว่าตัดดอกไม้พี่น้องเบิ่งเพิ่งเติบนะที่แท้ค้าตั้งกล้องล่มแต่ตอนนั้นก็บ่ฮู้พี่น้อง เอามาใส่นี่แม่นางธงดอกไม้ให้นาง มิวกี้ ไว้ไว้ไว้เอามาใส่เอาดอกไม้นี่ เอามาไปซื้อเองใช่ไหม มาใส่เอาดอกไม้ไว้ เอาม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 า อันนี้ดอกนี้ล่ะดึงมาเห็ดยังขวัญบ่มีสวยใส่กระเป๋าเอา
ไปใส่กระเป๋า
เออเออ เอามือได้ลายคู่นะ เผื่อซุ่มเสาแพนซุ่มแม่พลอยใส่น้ำเนาะ เดี๋ยวสินับลงได้จากคู่ แบบนี้มันโบราณก็เลยเอาโบราณทุกคน งามงามมันดอก เต็มที่จะหน่อยให้งามค่ะ เก็บดอกไม้ยาพาเมื่อกี้เลาะลิ้น ป้าป้าไปเบิ่งดูหมักสมอใหญ่หรือเปล่าป้า อ้าวเชิญค่ะเป็ดไก่กินอาหารแล้วล่ะ เลาะเบิ่งให้หน้าพร้อมพอดี ดอกบัวก็คือสิลายแนมเบิ่งคือเห็นลายอยู่ในหนอง หัดบ่ได้เอาดอก บ่ได้เลาะไปซ้ำเออนี่ไปเก็บบักผิกเนาะมิวกี้เนาะ ไปเก็บบักผิกอยู่หนองพร้อม มันได้เป็ดพี่น้อง ปล่อยไก่พอบอกปล่อยไก่เที่ยงกัน โอ้คายแต่ตะแลงสิบรรยากาศดี ฝนแบบบ่ได้ตกหนัก ตกหนักแบบรีรอ หึงเลยมันก็เลยมาหน้าได้ของเรา ซาอันช่วงหลังๆป้าเข่าออกไปเลยจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง ช่วงหลังๆหันโอ้ยตกคู่มือคู่เวน อ่าบ่ได้ ไก่เป็ดกินอาหารแล้วแล้ว อ้าดอกมะกะทันกำ อย่าไปเตะกว่าลูก ลายค่ะกะลีไก่ตัวนี้ ลายแบบสวยงาม มักสมอกกนี่ก็คือสีใหญ่แล้วปัน เข่าออกแล้วไก่มันเริ่มลงเข่าแล้ววันนี้เพิ่นก็เลยสิคัดไว้ คายออก คายออกตัวมันตัวใดแบบมันใหญ่นะ แล้วก็ที่เหลือก็สิค้างตัวน้อยไว้แต่มื้อนี้ก็เจ้า พอสิจับไปกลางคืนมื้ออื่นเช้าก็จะมาซื้อมื้ออื่นก็เจ้าบ่ว่างมาก็เลยว่า ปล่อยมันซะก่อนมื้อใหม่จังคัง บ่เข้าได้มีแต่ขี้ไก่ออกมา ออกมาไว้ไก่บ่ค่อยหลายดอก แต่ละปีทุกๆปีหายามเข่าออกห่วงจังซี่นะผู้ข่อยบ่ได้มาโดนมาอีกทีหนึ่งเข่าออกห่วงไปเลย คือมันลงเข่านะพี่น้องมันลงเข่าแล้วก็สิคัดตัวใดพอคายก็คายออกนำแล้วก็จงไว้ตัวลูกน้อยกับแม่มันหั้นนะแล้วไก่ผู้แน่เล็กน้อย เพราะว่าคำสิไปบ่คายออกนำแล้วก็สิไปคังหลายๆแล้วมันก็สิจ่อยได้ มันก็สิจ่อยก่อนเขาจะ คังมันไว้ก็ คายออกหลายๆซะก่อนหั้นนะ ให้เรือบ่หลายปานใดเพราะว่าในช่วงที่เฮาคังมันนี้กว่าจะได้เกี่ยวข้าวกว่าจะเกี่ยวข้าวแล้วนี่ใช้เวลาดนเติบไก่มันก็จะจ่อย แต่เฮาก็ให้อาหารหลายกว่าช่วงบ่ได้คังอยู่แต่ว่ามันก็ยังจ่อยเพราะมันบ่ได้หากินเองมันต่างหากอีกนะบ่ได้หากินเสริมนะช่วงธรรมดาเฮาบ่ได้คังยังว่ามันแบบ หลังจากที่เฮาเกลือมันแล้วมันก็ไปหากินแมงไม้กินหยังปวกเปียกหยังก็ว่าของมันอีก ฟูและอีกวันนี้ฮะสมมุติเกี่ยวข้าวแล้วมันก็ไปหาเก็บกินข้าวตามหล่นตามไหนาก็สิอ้วนคักบัดนี้ เออไปไปเบิ่งสมมอก่อนไปลูกไป โอ้ยมาวันนี้มักสมมอใหญ่เลย คอยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งสุดก่อนนะเนาะ
อามามี่
หมากมันซ้ำนี่พี่น้องหมากน้อยมันจะเป็นสีนี่หมุดแดงหลายๆกงสมมอแต่อันนี้เนี่ยที่เขาถ่าย
มาช่องอามา
แม่นหมากสมมอที่คอยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งสุดก่อนนะมันยังเป็นดอกอยู่
มัว
มันยังเป็นดอกอยู่นี่นี่รุ่นโตมันหมากก่อน
ให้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 ไปเอาหรอก
หมุดแดงสิคู่เสียหัวออกมา อ่ะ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  อ่ะ หมุดแดง
แม่บัวแดง
อืมเบิ้งพี่น้องปิดเอากองมาไว้กินกับเจียวปลาแดก นี่ แต่เก่านะซ้ำมากตัวสีม่วงๆอันนั้น แต่ตัวสีม่วงยังเป็นดอกอยู่ ผ่านไปเกือบเดือนใหญ่แล้ว บ่ได้มานาเฮิงมาก ขึ้นฮอดหน้าจะจ้อยแต่ว่าทางมันลำบากแห้งก็เลยบ่ได้พากันมา ฝนตกดุกระดอกกระเดียฮักก็สิบ่ได้ตกช่วงนี้แหละทางจังแห้งเนี่ยเนาะจังมาได้ อันนี้พุ่นอยู่ผู้ก็มีต้นหนึ่งพี่น้องแต่อยู่ผู้เอาบ่ได้มันสูง คำบ่ใส่ไม่แม่นเอาบ่ได้มันสูง อยู่หันหาหมากจะใหญ่กว่านี้ สนิทหมากใหญ่เอาง่ายอันนี้สนิทหมากน้อย ได้กินสุปี มีซองรุ่นคือแบบนี้แหละเนี่ย คือรุ่นนี้มันสุกมันหล่นเบิดกะสิมีรุ่นนี้ให้กินต่อไปอีกมันเป็นซองรุ่น อยู่กกนั่นก็คือกันจะเป็นซองรุ่นทุกคนเลย เฮ้ยให้ได้เห็นบ่ ตัวยังดอกน้ำลังอยู่ก็มี
แม่น้องมิวกี้
เออโอเคพี่น้องพบพรคลิปหน้า เออเดี๋ยวแม่ไปดอก ไปเอามักสมอใส่ธงไว้ก่อนขอบคุณเบิร์ดสกูสคนเด้อข่อยก็บ่ได้ลงคลิปนาน เดือนนี้ทั้งเดือนกะ บ่มีรายได้เลยเนาะเพราะว่าบ่ค่อยลงคลิป ขนาดลงดูๆก็ยังเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดแปด เหรียญหรือว่าเจ็ดแปดดอลลาร์ดอลลาร์แหละพี่น้อง คำบ่ได้ลงแฮงบ่ได้ยังจักดี ก็บ่ได้ค่อยไปใส่อยู่แต่ในเฮือนเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง คือข่อยว่าแหละฝนตกอีหลีรอทางขาดทางเพมาบ่ได้กะ คือที่ฝนบ่ได้ตกแห้งหลายมือก็พอมาได้ ไปขอบคุณบัชชูทุกคนพามิกี้ไปเลาะทงเลาะท่าติดตาม อี พี ต่อไปเลาะไหนาเบิ่งเข่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง